สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเป็น Everest Sport คันนี้สีดำค่ะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 1,585,000 บาทค่ะ คันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตบวกแพ็คนะคะ เครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ 170 แรงม้านะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดค่ะ วันนี้สีดำนะคะ เป็นชุดแต่งวิกเตอร์ค่ะ พร้อมกระจังหน้าตัววิกเตอร์ด้วยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละจุดกันเลยนะ ว่าวันนี้คันนี้เราจัดเต็มอะไรกันบ้างนะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ คันนี้สีดำเนาะ สีดำก็ ตัดด้วยสีดำเงาที่เป็นกระจังหน้าตรงนี้นะ แล้วก็ กระจังหน้ามีไฟ LED ตรงนี้ให้ด้วยค่ะ ส่วนกระจังหน้าตรงนี้ก็จะมีไฟ 3 ดวงนะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนะคะ เป็นสีขาวกับสีเหลืองนะคะ ที่สามารถเลือกได้นะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ขอบตรงนี้นะคะ สามารถเลือกติดสติกเกอร์เป็นสีแดงกับสีน้ำเงินตัดได้นะคะ ตัวมามัสแตงติดตั้งเพิ่มเติมนะ คันนี้ ชุดวิกเตอร์ก็จะเป็นงานที่ครอบไปกับ กันชนด้านหน้าด้วยนะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้นะ แล้วก็
มีระบบเบรก ABS EBD ช่วยกระจายแรงเบรกให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับกล้องรอบๆคันด้วยนะคะ เป็นกล้องรอบคันทั้งหมด 360 องศาเลยนะ คันนี้ก็ ติดครอบนะคะ อันนี้จะเป็นครอบไฟหน้าค่ะ ครอบไฟหน้าเป็นสีดำเงาค่ะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเปิดไฟสูงให้ อัตโนมัติแบบระบบ auto high beam ด้วยนั่นเองค่ะ เวลาถนนมืดนะคะ เขาจะเปิดไฟสูงให้นะคะ เวลามีรถสวนทางมาเขาก็จะปรับเป็นไฟต่ำให้อัตโนมัติด้วยนั่นเองค่ะ ระบบนี้ก็ใส่มาให้ใน Everest Sport คันนี้ด้วยนะ คิ้วค่ะ คิ้วด้านข้างตรงนี้นะ จะเป็นคิ้วของทรง Victor V2 ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นสีดำเงานะคะ เป็นงานยิงซิลิโคนแล้วก็ติดกาว 3M ตรงนี้นะคะ ไม่ได้เจาะตัวรถใดๆนะ ในส่วนของ ล้อค่ะ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขนาด 20 นะคะ วันนี้เรารัดยางด้วย ยางโตโยต้าค่ะ ซีรีส์ 275 55 R20 นะ คันนี้เป็นยาง AT นะคะ ยาง AT สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนนะคะ นุ่มเงียบขับสบายนะคะ สไตล์ โตโยเนาะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กจะเป็นOasis นะนี่ อันนี้จะเป็นกล้องนะคะที่ติดกับตัว กระจกค่ะ ที่กระจกมีไฟเลี้ยวด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกเนี่ยคันนี้นะคะ จะมี blind spot mode นะคะ ที่มีจุดเตือนที่กระจกมุมกระจกด้วยนะคะ เวลาเปลี่ยนเลนนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์สีส้มให้ด้วยนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ จะมีติดฟิล์มให้ค่ะ ฟิล์มรอบคันนะคะ จะเป็นฟิล์ม เซรามิกรอบๆคันนะคะ มีรับประกันให้ด้วยนะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะสำหรับคันนี้จะติดเป็น 60% รอบคันค่ะ ด้านบนราวหลังคาสีดำนะคะ มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ สีดำไม่ต้องแต่งอะไรมากเนาะก็ติดกันสาดให้เพิ่มเติมนะคะ กันสาดตรงนี้ติดเพิ่มนะนี่ แล้วก็ตรงเบ้ากันรอยค่ะ เบ้ากันรอยก็ ติดเพิ่มนะคะ ตรงนี้นะคะ ไว้สำหรับแบบป้องกันรอยนะคะ ขีดข่วนเวลาเปิดรถเนาะ ติด4ชิ้นแบบนี้นะคะ ฝั่งนู้นด้วย เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะ โอเคค่ะสำหรับคาดท้ายนะคะ จะเป็นคาดท้าย Everest พร้อมไฟเบรกนะคะ ไฟท้าย signature นะ อันนี้จะติดตั้งจากโรงงานเรียบร้อยนะ สีดำเงาตัวนี้จะเป็นงานครอบไปกับชิ้นงานเดิมนะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ติดครอบให้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นคาดท้ายที่มีเวลาเบรกนะคะ จะเป็นสีแดงเวลาถอยหลังก็จะเป็นสีขาวด้วย มีกล้องนะคะ กล้องจะอยู่ตรงนี้นะ เป็นกล้องรอบแล้วก็มีกล้องรอบคันด้วยคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ4จุดแล้วก็ยังมาพร้อมกับเสียงกะระยะถอยหลังนะคะ มีระบบช่วยเบรกขณะถอยหลังด้วยนั่นเองค่ะฝาท้ายเปิดปิดเป็นไฟฟ้าเปิดปิดได้ง่ายๆนะคะ พร้อมระบบกันหนีบแบบนี้ด้วยนะคะนี่ค่ะเขาจะมีเซ็นเซอร์นะคะ ตรวจจับนะคะ เวลามีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหลังนะคะ เขาก็จะหยุดการทำงานของ ฝาท้ายด้วยนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเบาะสามารถพับราบได้แบบนี้เลยนี่ค่ะ สามารถพับราบใส่สัมภาระได้นะคะ ใส่ได้เยอะเลยนะใส่ได้เยอะแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นท่อทั้งชิ้นนะคะ ที่ใส่ไปเนาะ สามารถพับราบแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างหลังนะคะยังสามารถพับปรับเบาะขึ้นมานั่งได้5ท่านด้วยนั่นเองค่ะ เป็นรถ7ที่นั่งนะคะ รุ่นนี้จัดออปชั่นมาให้เต็มๆเลยนะคะ กับ Everest Sport บวกแพ็คของเรานั่นเองค่ะ มาดูไฮไลท์ของเขาคันนี้นะคะ ที่ท่อนะคะ ท่อนะคะ ปลายท่อเปลี่ยนใหม่นะคะ ปลายท่อจะเป็นปลายท่อที่เปลี่ยนทั้งเส้นเลยนะคะ เป็น HKS นะคะ เป็นท่อคู่แบบนี้นะนี่ เป็นท่อคู่แบบนี้นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมเพื่อ เสริมกำลังแรงม้านะคะ เพิ่มขึ้นแล้วก็ให้รถ ให้เสียงที่ค่อนข้างดูสปอร์ตนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมรอบๆคันกับคันนี้เลยนะคะ ว่ารอบๆคันนี้ของน้องเขาจะสวยขนาดไหนนะคะ อันนี้จะเป็นรถ แต่งแบบสบายๆนะคะ เป็นชุดแต่งที่ พิเศษนะคะ แถมชุดแต่งจัดเต็มให้แบบนี้เลยนะสำหรับท่านไหนที่กำลังสนใจอยู่นะคะ ถังน้ำมันนะคะ ถังน้ำมันอันนี้นะคะ ก็สามารถบรรจุได้นะคะ ถึง 80 ลิตรเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวเติมน้ำยา AdBlue ด้วยนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ โอเค รอบๆคันมาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมด้านในตัวรถนิดนึงเนาะ โอเค ด้านในนะคะ เบาะไฟฟ้าค่ะ เบาะไฟฟ้าให้มาคู่หน้านะคะ ฝั่งด้านคน ผู้โดยสารก็เป็นเบาะไฟฟ้ามาให้ด้วยนั่นเองค่ะ เบาะไฟฟ้าแล้วก็หน้าจอค่ะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอ Sync 4A ค่ะ หน้าจอ Sync 4A นะคะ สามารถขนาด 12 นิ้วนะคะ สั่งด้วยเสียงเป็นภาษาไทยได้นะ แล้วก็ในส่วนของ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าพร้อมกับ multifunction นะคะ มี Cruise Control มี Adaptive Cruise Control รักษาระยะห่างรถคันหน้านะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉินในรุ่นนี้ด้วยนะ หน้าจอจะสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน CarPlay Android Auto นะ แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะ สามารถโหลดเข้ามาแล้วยังสามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือของท่านได้ด้วยนั่นเองค่ะ มีเบรกมือค่ะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะจ๊ะ นี่ค่ะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ เกียร์ออโต้เป็นเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะคะ กุญแจรีโมทแบบ สามารถเปิดประตูจาก กุญแจที่อยู่ในกระเป๋านะคะ แล้วก็สามารถเปิดประตูได้เนาะแต่ว่าระยะของกุญแจจะต้องอยู่ใกล้ๆกันนะคะ รุ่นนี้ก็แอร์เป็นปรับเป็นออโต้ถุงลมนิรภัย 7 จุดนะคะ ในรุ่นนี้แล้วก็ยังมาพร้อมกับแอร์แบ็กนะคะนี่แอร์แบ็ก7จุดแล้วก็มีม่านด้วยนะคะ ในส่วนของกระจกด้านบนค่ะ กระจกจะเป็นกระจกแบบตัดแสงแบบออโต้นะคะ เป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะ นี่เลยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ โอเค เบื้องต้นก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับด้านในตัวรถของคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเนาะ สำหรับคันนี้ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 1,585,000 บาทนะคะ ชุดแต่งแบบนี้นะคะ เราจัดเต็มให้นะคะ แต่งออกจากศูนย์ได้เลยนะคะ มีการรับประกันตัวรถนะคะ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลนะคะสำหรับคันนี้ที่เป็นเครื่องยนต์ Ford 2.0 นะคะ เป็นตัว Next Gen นะคะ รับประกัน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ 15,000 โลนะคะ หรือ 1 ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนั่นเองค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่ดูคลิปอยู่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะเนอยู่โชว์รูม Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะ ยินดีบริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ท่านไหนที่กำลังสนใจหรือว่ามองหารถครอบครัวอยู่นะคะ สามารถ ทักไลน์นะคะ อยู่ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ หน้าโปรไฟล์ของเนนะคะ จะมีแอด ID ไลน์แล้วก็มีกดลิงก์สามารถกดลิงก์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ